ตัว Triflow นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นลูกบอลสามลูกนะครับ ตัวนี้จะถูกออกแบบมาให้เราหายใจเข้าด้วยความเร็ว หกร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีต่อวินาที คือตัวนี้เขาจะเน้นที่ปริมาณอากาศที่เราหายใจนำเข้าปอด โดยที่ไม่ได้สนว่าตัวลักษณะการหายใจกล้ามเนื้อจะใช้เป็นแบบไหนนะครับ สิ่งที่พบก็คือเขาเราจะใช้กล้ามเนื้อคอในการช่วยหายใจมากนะครับ แล้วก็จะเกิดแรงดันรวมถึงแรงพยายามในการใช้ในการหายใจมาก ซึ่งมันทำให้เกิดอาการเหนื่อยขึ้นมามากกว่าปกติได้นะครับ ทีนี้จะให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับในรูปนี้นะครับ ลักษณะอ่าในภาพแรกนะครับ เป็นการหายใจช้าและลึก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกบอลมันจะขึ้นแค่ลูกเดียวเองนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเลยนะครับในภาพที่สองนะครับ จะเห็นว่าเมื่อผมต้องการที่จะต้องบังคับให้ได้ลูกบอลสามลูกเนี่ยอ่ามันก็ต้องใช้ใช้แรงเยอะขึ้น สิ่งที่ตามมาคือมันมีการใช้กล้ามเนื้อคอตรงนี้เกร็งเป็นลำเลยนะครับ นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เวลาเราฝึกหายใจเราควรที่จะหายใจและสบายยิ่งขึ้นกับทำให้เรารู้สึกเหนื่อย หรือว่าต้องใช้แรงพยายามเยอะ ซึ่งในคนปกติถ้าใช้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็อาจจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นในคนที่มีปัญหาปอด หรือว่าในผู้สูงอายุเนี่ยเรามาฝึก ในลักษณะนี้กล้ามเนื้อคอเกร็งเยอะๆเขาจะเหนื่อยขึ้นมาได้นะครับ